สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยูอีกครั้ง ตอนนี้สาวยูอยู่ที่บ้านบ่าวต้อมสาวจ่อย มาเบิ่งบ่าวต้อมเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะบรรยากาศตอนเช้าแน่
อาศัยว่าเฮ็ดไปเฮ็ดแต่น้อยจักก่อสร้างก็ไป
ลืมเนาะ
ไปเฮ็ดกับเขา ไปไปเฮ็ดไปขอเฮ็ดให้เขาไปเป็นลูกน้อง
ก็เลยเป็นเราเลยได้บทเรียนประสบการณ์
แม่น แล้วช่วงโควิด ช่วงโควิดก็ไปนี่ล่ะหารับจ้างปูกระเบื้อง
ช่วงโควิดน่ะบ่ได้ลงเรือบ่
มันจะมีช่วงหนึ่งบ่ได้ลง ช่วงนั้นที่รับนั่งซ่อมเรือนนั่งหยังอยู่บ้านนะไปนั่นไป
เออ อันข้อยคิดว่าแบบคือแต่เจ้านี่เดินเดินสายไปนั่นน่ะแบบ
บ่มันช่วงจังหวะที่ ช่วงจังหวะที่เขาบ่ให้จังหวะที่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดแล้วจังหวะที่ว่าเขาห้ามคนอิหยังนะเขาเอิ้นว่าล็อกดาวน์เนาะ
แม่น
เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ไปไสบ่ได้
บ่ข้อยคิดว่าถ้าเจ้ายังว่าลงไปก็ถือว่าแบบมันก็แบบบ่ได้พัวพันคนเยอะแยะหยังนะย้านว่า
อ๋อมันแม่นอยู่มันมีช่วงหนึ่งอยู่แต่ว่ามันมีช่วงที่แบบว่า ไปไสบ่ได้เขาบ่ให้
เออ
แบบซุมที่อยู่เรือก็ซวยไปกลับบ้านบ่ได้เป็นปีจั่งซี้
เออ
เขาก็บ่ให้เกณฑ์คนเนาะ
เฮ็ดแล้วที่มีแต่สีเหลืองอยู่ลาวเราส่วนหลายท้อเนี่ยเราเป็นบ่ได้ท่านผู้ชมเราต้อมเราเป็นหมด
อยู่ลาวเขามักสีเหลืองเขาเลยบ่เอาสีขาวมา
เออแม่นก็คล้ายๆคือกับอันนี้เจ้านี่ล่ะนี่นะอยู่ลาวเราล่ะบ่มีอันนี้นะไปหาจนแม่นอ้าวก็บ่ได้
อื้อหือ
<laughs> มีแต่อยู่ไทยเขานิยมนั่นใดล่ะเขาเอามาขายแนวนั้นนะแบบนั้นนะ
บัดนี้เวลา บัดนี้เวลาเก็บมันเว้ยถูกใจคักมีแต่คน
เออได้สวนจู่วัดจวดเอาเลยตรงสวนเอาเลย
แม่น
มันสบาย อันหนึ่งเท่าเลยอันนี้พันสามสี่ห้าร้อยพุ่นบ่
ไหนสี่สิบบาท
เฮ้อป้าข้อยคิดว่าราคามันหลักร้อยขึ้นไปนะคักอีหลีต่ออันนั้นแล้วเอาเอาสายไพ่ใส่บ่บัดนี้
แม่นนี่ก็คือนี่ก็สิใส่ปลั๊กไฟใส่หลอดไฟตรงนี้ ตรงนี้เป็นหม้องใส่หลอดไฟ สายไฟเลยจักอยู่ปองใดคือ
เอาอีกแล้วหลายขั้นตอนขนาดเลย
ไปหาหาอยู่ที่เดินทอสีขาวหมดเพราะว่าหยังมัน เหลือว่าแล้วอีกเด้นี่ เหลือสิมาเก็บสี เก็บสีเชื้อรา
อื
นี่ครับเก็บอันนี้ก็เหลือขอบคาง
ม ยังหลายขั้นตอนขนาด
ขอบคางพอหลอกขอบคางมันก็สิปิดช่องนั้นปิดช่องนี้ แต่ว่าสิบ่ทันปิดเนี่ยหยังต้องไปซื้อขอบมุมมาก่อน
มุม
ขอบมุมนี่นะใส่หมองมุมเชื้อรานี่
เออ
มันต้องปิดมุมก่อนพอปิดมุมแล้วจะมาปิดมาปิดอีก
โอ้ ถ้าเจ้าบ่มาหั่นน่ะจักสิแนวจักจักสิแนวใดอีกเนาะ หลายขนาดเลย ขนาดเจ้ามาก็ยังมียังมีหลายอย่างต้องได้เฮ็ด
มันบ่ค่าว่าคนมันนี่ก็ได้เฮ็ดเต็มที่แล้ว
เอออดเอาจักหน่อยก็แล้ว
แม่น
ครึ่งแล้วบ่
ครึ่งแล้ว
โอเคจ้ะ
ไฟก็สิเดินเอง ทีนี้ก็ต้องมาเฮ็ดห้องน้ำอีกบัดนี้ว่าสิเฮ็ดข้างหลังแล้วปึ๊บสิเฮ็ดห้องน้ำ
มื้ออื่นสิออกมาแต่เช้าเอาโกนมันแล้ววะ เพิ่นว่าว่าโกนมันมื้ออื่น
อืม ตอนอยากเฮ็ดห้องน้ำให้แล้วแล้วก็
เออเฮ็ดห้องน้ำ
เจาะบาดาลรถบาดาลจะได้โทรบ่ติดบัดทีนี้
เบอร์ข้อยเอาให้นะบ่รู้เจ้าไหม
วันนั้นขี่รถไปพ้อเพิ่นเอาแปดล้าน
แปดล้าน
แปดล้านนี่รวมทุกสิ่งทุกอย่างเลย
โอ้ฉันเอาตัวนี้แล้ววันนั้นน่ะ
เพาะเลิกสามสิบเมตร
จะไปพบอยู่ไส
อยู่ หน้าเฮียนอาจารย์พรไส้ รถมาแต่สวรรค์เขาสิไปเจาะอยู่ยมราช
เออ
สิไปเจาะอยู่ยมราช ไปพ้อพอดี ไปพ้อเพิ่นพอดีก็เลยถาม
แล้วเบอร์เอาโทรโทรหาเราแล้วบ่ได้
โอ้ยโทรบ่ติดว่าซั่น แล้วขึ้นไฟ
มีแต่สายไฟยังบ่มีสายไฟเนาะ
อืม สายไฟแล้วผมไปหา อยู่เฮียนน่ะนะ
ลืมอยู่หั่น ข้อยก็ยังสิไปอัน น่าจะเป็นบ่บ่ทิศนี้ก็ทิศหน้านี่ล่ะเพราะว่า โรงเรียนบ้านกุนควยเพิ่นเขาเจ้าจักได้คอม
อืม
เพราะครูเพิ่นสิเอาคอมมามอบให้
มื้อใด
มื้ออื่นนี่ล่ะเพิ่นสิเดินทางมาหากจักว่าเพิ่นสิมอบวันใดข้อยก็ยังบ่รู้เลย
ถามเพิ่นได้บ่คันว่าไปมอบจัดกีฬานั่นเป็นหยัง ก็สิเออ
จัด มันบ่ก็มันบ่ก็ มีแต่พี่เอกได้มามื้ออื่นนี่นะ
จริง
พี่เอกบ่เคยร่วมกับเจ้าหั้นนะ
อืมคนค่อยโรงเรียนสองชั้นนี่
พี่เอก เอกกีสิอยู่เออโรงเรียนสองชั้นนี่นะ
แม่นบ่สองชั้นนี่ นั่นล่ะนั่นล่ะบ่แต่บอกเพิ่นเข้ามาได้สิเข้าสิเข้าไปโรงเรียนนำซั่น
บอกบอกอันพี่เอกหั้นบ่
บ่ว่าสิไบอกบ่ได้บอกแม่สิไปนำ
เออเออนั่นแหละข้อยข้อยก็อยากร่วมนำเจ้าอยู่ว่ามอบมื้อใดแล้วสิสิสิชวนเจ้าไปนำ
แม่นแล้วเรามาพักมาหยังที่นี่ ตอนแรกว่าเขาสิไปจัดอยู่ บ้านแตนได้นี่ว่าเขาไปรุ่นแล้วว่า หาหม้องเล่นกีฬาอยู่
อืม
เล่นเตะฟุตบอลเตะหยัง
ช่างอันชวนเด็กๆเขาลิ้นเนาะ
แม่นเว้าแล้วนี่ บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิมามอบความกันมามอบก็สิได้เตรียม เตรียมโตแล้ว
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่แหละน่าจะได้สิได้ลมเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาเอามาวันใดคอมอะ
แม่นเพราะว่า
เพราะว่ามันมีโรงเรียนบ้านกุนคุ้ยก็อยากได้ อืมเขาเห็นข้อยไปตอนนั้นน่ะไปกับพระครูแล้วข้อยไปไปมอบปรินเตอร์อะนะ โรงเรียนบ้านกุนคุ้ยแล้วก็เลยอยากได้ก็เลยเพิ่นเพิ่นจักสิเพิ่นน่าจะให้หมดสองบ่อนน่ะจักบ่ฮู้ว่าสิให้บ่อนใดบ่อนใดบ่อนหนึ่ง
เพราะว่าโรงเรียนบ้านนาดีนี่ ได้แล้วสองข้อยสิสอนอยู่ สิไปสอนนักเรียนอยู่
สอนคอมหั้นบ่
แม่นแล้วแล้วสวนมันก่อน แล้วสวนมันสิได้ไปสอนคอมพิวเตอร์นักเรียน
มื้ออื่น
แต่ข้อเสียติเครื่อง โปรเจคเตอร์นี่ล่ะ
เป็นหยัง
ว่าสิซื้อใหม่อยู่ คันมันมีโปรเจคเตอร์รุ่นสี่พันลูเมตร เวลาเรายิงใส่ยิงให้นักเรียนเบิ่งอะ มันง่ายไหม
อืม
คือข้อยสอนในในโน้ตบุ๊กข้อยแม่นบ่ล่ะให้นักเรียนเฮ็ดตามนะ
โดย ในคอมบ่อนเจ้าเอามามอบน่ะมีแต่อาจารย์แม่นบ่ใช้
อาจารย์บ่
อาจารย์ในโรงเรียนเขาอะนะหรือว่านักเรียนก็ได้เรียนนำบ่
ยังแต่ว่า
เขามีแต่ใช้พิมพ์เอกสารธรรมดาซื่อๆ
แม่นเขาข้อยไปตั้งบอกวิธีเล่น Microsoft Word Micro Excel ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยว่าอ่าเดี๋ยวสิพานักเรียน
อืม
แล้วทุกอย่างล่ะ บางเทื่อก็ถ้าเบิ่งก่อนบางเทื่อก็ขอ เอฟ ซี ไปหลายคนแล้วว่าไผพอสิอนุเคราะห์เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ได้บ่ราคา บ่จักบาทดอกบ่ถึง สี่พันหรอกมั้ง เพราะจะเป็นรุ่น สี่พัน ลูเมตร
อืม
เวลาเวลาฉายกลางเว็นจั่งซี้ยิงใส่ผนังเลยผนังห้องเรียนนี่
มันจะเห็นชัด
อ่ามันสิเห็นชัด เพราะว่ารุ่นที่ข้อยเอามาฉายหนังอะมันมันรุ่นพันกว่าบาท
เออมันก็ได้แต่กลางคืนนั่นก็มัวๆหน่อยหนึ่งแน่
โอ้มันเหลียวบ่เห็นหุ่ง แม่นได้แต่กลางคืน มัวแรง
เอาของเจ้าบ่อันนั้นน่ะ อันบ่อนฉายหนังน่ะได้เอาเขาคิดว่าเป็นของบ่เตียง
ของข้อยข้อยซื้อมาอีกรุ่นหนึ่งข้อยซื้อมาจักไปเฮ็ดจั่งใดขนส่งไปเฮ็ดจั่งใดบุ
<laughs>
ไอ้โตใหญ่นั่นล่ะ พังเปิดออกมาอ้าวเป็นจอฟ้าเลยบ่มีหยังเลย ตรงกลางมืด ข้อยว่าเอาแล้ว น่าจะเฮ็ดตกมั้ง เสียไปเลย ตอนนี้เครื่องนั้นน่ะจบเลย เสียดายอยู่ เดี๋ยวสิหาโอกาสอยู่ไปสอนคอมนักเรียน
แม่น สอนเขาเด็กๆเขาก็มีพื้นฐานเขาก็เป็นดอก บ่มันมีฮอดสองเครื่องทางโรงเรียนก็น่าจะมีชั่วโมงสอนให้เด็กๆแหน่
โอ้ยแต่บ่รู้ว่าเขาจะได้แต่ว่าข้อยว่าคันบ่ได้เดี๋ยวข้อยสิไป ซอยสอน
ถ้าเจ้าว่างๆเจ้าอยากไปช่วยสอนเนาะ
อืม ก็สิเข้าไปโรงเรียนอยู่จั่งนี้
เจ้ามาพี่จะกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวกินได้บ่จักคำเด้ปั้นหนึ่งก็อิ่มแล้ว
<laughs> เราบ่ลืมเนาะ
อืม ก็เลยเดี๋ยวสิอันนั้นเองดอกหุงข้าวหุงข้าวเจ้า
แล้วเราก็ชินเคยไป
ไปซื้อแนวมาเฮ็ด สิติดหลอดไฟให้มันแล้วแล้ว
ไปมื้อนั้นเข้ามาใส่แล้วไปเลาะเบิ่งสายยางนี้
อืม
แล้วมีสีเหลืองเจ้าก็เลยบ่เอาเนาะ
บ่เอาเลย เอาสีขาวอย่างเดียว สีขาวของบ่มีในลาว ตัวนี้ก็ยังบ่มีในลาวอีกก็มีคือกัน
เออ ข้อยไปหาหมดเมืองยมราชนะร้านค้าใหญ่ๆนะเอารูปให้เขาเบิ่งเขาบ่ได้เอามาขายเขาว่าจั่งซั้นเดะ บ่ได้เอามาแบบนี้นะเขาบอกข้อยมีแต่บ้านเรามีแต่ใส่คุแล้วแล้วอ้าวว่ะ
อืม เขาใส่ ก็เลยว่าเอาบัดบ่กูมาได้ใส่ตัวนี้กรอบมันบ่อยากใส่คุแล้วบัดทีนี้
เออมันสบาย
สิเข้าไปในเรือนก่อน
เอาโอเค
ไปหาค้อนบ่มีค้อน แล้วเลยเอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไสน้อนี่น้อ
แม่นบ่สาวจ่อยเอาไปแหละ
บ่
พูดคุย กับบ่าวต้อมแล้วมีความสุขเพิ่นเป็นกันเองท่านผู้ชมเอ้ย ไผมาก็ติดนิสัยเพิ่นดีหมดทั้งสองผัวเมียเลย นิสัยดีสุดๆเลยนะ บรรยากาศ ป้า เราไปสีข้าวขับรถไวแท้ บ่ย้านข้าวตกบ่ ครับเมื่อ สัญญาณก็บ่อยากมีปานใดเด้อสัญญาณโทรศัพท์ทาง ต้องสัญญาณ หลักห้าท่านผู้ชมเอ้ย อือ บรรยากาศรอบๆบ้าน เออกล้องก็สิมัวๆเนาะ